ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเดินหน้าถล่มตลาดรถบิ๊กไบค์ในประเทศไทย หลังจากที่ Honda ได้ประกาศใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตรถบิ๊กไบค์ขนาดกลาง เพื่อส่งออกไปยังตลาดทั่วโลก โดยทำการเปิดตัว Sport 500 Series พร้อมกันทีเดียว 3 โมเดล ประกอบไปด้วย CBR 500R CB 500F และ CB 500X โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยที่งาน Motor Expo 2012 วันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 หรือเมื่อ 10 ปีครึ่งที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า Honda เปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 3 รูปแบบ 3 สไตล์ ให้คนได้เลือกใช้ในราคาที่ย่อมเยา โดย CB 500F เปิดราคา 199,000 บาท CBR 500R 204,000 บาท และ CB 500X 209,000 บาท ซึ่งก็ได้สร้างยอดขายถล่มทลายตั้งแต่ปีแรกที่มีการวางจำหน่าย จากนั้นอีก1ปีต่อมา Honda ก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว Sport 650 Series พร้อมกันทีเดียว 2 โมเดล ประกอบไปด้วย CBR 650F และ CB 650F โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งาน Motor Expo 2013 ซึ่งได้รับการตอบรับจากแฟนคลับชาวไทยแบบถล่มทลาย ยอดจับจองเกินความคาดหมาย มันคือสปอร์ต 4 สูบเรียง 650 ซีซี ที่คนไทยมีความต้องการเป็นอย่างมากในเวลานั้น และจากวันนั้นเป็นต้นมา Honda ก็สามารถครองตลาดรถบิ๊กไบค์ในเมืองไทย เป็นอันดับที่ 1 ต่อเนื่องมาถึงวันนี้ 10 ปีติดต่อกัน การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสปอร์ต 650 ซีรีส์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่งาน Motor Expo 2018 Honda ทำการเปิดตัว CBR 650R และ CB 650R Neo Sport Cafe พื้นฐานเครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิมครับ 4 สูบเรียง 650 ซีซี มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ และติดตั้ง Upside Down เป็นครั้งแรก มีการปรับราคาขึ้นเพียงเล็กน้อย ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะว่าเปรียบเทียบราคากับออปชั่นที่ได้ มีความคุ้มค่าต่อราคาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับที่ CBR 650R นั้นจะมียอดขายถล่มทลายมาอย่างต่อเนื่องถึงทุกวันนี้ แม้ว่า CB 650R Neo Sport Cafe นั้นจะมียอดขายที่ไม่สูงเทียบเท่ากับ CBR 650R แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน มาถึงวันนี้คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันครับว่า จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับ Sport 650 Series หรือไม่ จากไทม์ไลน์ที่มีการเปิดตัวทั้งสองรุ่นไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว มาถึงวันนี้ผมมีความเชื่อว่า Honda นั้นน่าจะเตรียมแผนในการปรับปรุงครั้งใหญ่ ให้กับ CBR 650R และ CB 650R ไม่แน่ครับว่า วาระครบรอบ 5 ปีที่งาน Motor Expo 2023 ปลายปีนี้ เราอาจได้เห็นการเปิดตัวโฉมใหม่ของทั้งสองรุ่น ออกมาถล่มตลาดบิ๊กไบค์ของเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร บอกเลยครับว่าน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว Honda ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ช็อกวงการมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเปิดตัว Sport 500 Series 3 โมเดลใหม่ ประกอบไปด้วย CBR 500R CB 500F และ CB 500X ด้วยการติดตั้ง Upside Down และดิสเบรกหน้าคู่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 4 ตุลาคม พศ 2564 โดย Honda ประกาศราคาแบบ shock price ก็คือราคาเท่าเดิมครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าการเปิดตัวครั้งนั้นได้สร้างความสั่นสะเทือนให้เกิดขึ้นกับวงการบิ๊กไบค์ของเมืองไทยเป็นอย่างมาก แม้ว่าต้นทุนการผลิตจะสูงขึ้น จากการเปลี่ยนโช้คอัพหน้าจาก telescopic มาเป็น upside down เพิ่มดิสเบรกหน้าอีกหนึ่งข้างเข้าไป เป็นดิสเบรกหน้าคู่ และยังเป็นแบบ radial mount 4 ลูกสูบต่อข้าง และกดราคาเอาไว้เท่าเดิม ซึ่งผมได้มีการรายงานข่าว และวิเคราะห์สถานการณ์ในขณะนั้นเมื่อ 2 ปีที่แล้วว่า Honda กำลังเดินหน้าไล่ฆ่า Kawasaki เพราะว่าก่อนหน้านั้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่สปอร์ต 500 ซีรีส์เปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย Honda ไม่เคยมองหรือไม่เคยวางตำแหน่งของตัว 500 ซีรีส์อยู่ในกลุ่มเดียวกับ 400 ซีซีของ Kawasaki ตระกูล Ninja 400 แต่เมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้บริหารคนใหม่ ได้มีการวางแผนการตลาดใหม่ ด้วยการนำสปอร์ต 500 ซีรีส์มาไว้ในกลุ่มเดียวกับ Ninja 400 และ Z 400 ดังนั้นแผนการตลาดที่เข้มข้นและดุเดือดจึงเกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา การตั้งราคาเท่าเดิมของ Honda ในวันนั้นก็คือการไล่ฆ่าคู่แข่ง ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเป็นการกดดัน Kawasaki อย่างหนัก ผ่านมาถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบ 2 ปี ยอดขายของ Kawasaki มีการเปลี่ยนแปลงลดลงอย่างมาก โดย Ninja 400 ที่เคยขายได้เดือนหนึ่ง 200-300 คัน ปรากฏว่า 7 เดือนแรกของปีนี้ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2566 Ninja 400 มียอดขายเพียงแค่ 230 คัน ย้ำนะครับว่า 7 เดือนที่ผ่านมา Ninja 400 ขายได้เพียง 230 คัน เทียบเท่ากับยอดขายเพียงแค่เดือนเดียวเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ในขณะที่ Z 400 7 เดือนที่ผ่านมาก็ขายได้เพียงแค่ 78 คันเท่านั้น เห็นชัดเจนนะครับว่าความแข็งแกร่งของ Kawasaki ในคลาส 400 cc นั้นไม่เหลืออีกต่อไปแล้ว โดน Honda ถล่มอย่างหนักในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งไม่ต้องกล่าวถึงในคลาส 650 cc เพราะว่าทั้ง Ninja 650 ขายแทบไม่ได้เลย 7 เดือนที่ผ่านมาขายได้เพียงแค่ 10 คันเท่านั้น ส่วน Z650 ก็เช่นกัน 7 เดือนที่ผ่านมามีตัวเลขการขายเพียง 6 คัน ในขณะที่สปอร์ต 650 ซีรีส์ของ Honda นั้นยังคงทำยอดขายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ครองอันดับ 1 อันดับ 2 และอันดับ 3 รถบิ๊กไบค์ยอดนิยมของเมืองไทยมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปีติดต่อกัน มาดูกันครับว่าปลายปีนี้ Honda CBR 650R และ CB 650R รุ่นใหม่ จะสามารถสร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยได้อีกครั้งหรือไม่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ
คิดผ่อนมอเตอร์ไซค์สักคันนึกถึงเรา Summit Capital Leasing